สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ eyely Channel กันนะคะ ในวันนี้นะคะอายก็จะมาเปิดกาชาและกันเนาะก็จากที่คลิปที่แล้วใช่ไหมที่อายพูดถึง patch อัปเดตที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็จะมีพวกโปรโมชั่นกล่องล้ำค่าต่างๆเนี่ยอัปเดตเข้ามาด้วยเนาะซึ่งในที่นี้เนี่ยมันก็จะมีทั้งกล่องล้ำค่าแมกโนเลียนะคะกับกล่องล้ำค่าแห่งแสงอรุณนะคะแต่ว่าในวันนี้เนี่ยอายจะมาเปิดกล่องล้ำค่าแมกโนเลียละกันเนาะก็ใครที่อยากจะรู้ว่า rate การเปิดนะคะจะได้อะไรกันบ้างนะคะหรือว่ามันจะเกลือหรือเปล่าเนี่ยก็มารับชมแล้วกันเนาะแต่ก็จริงๆแล้วนะคะในส่วนของกล่องล้ำค่าแห่งแสงอรุณนะคะที่จะเป็นกล่องล้ำค่าในการเปิดหาเงินโกเนี่ยในส่วนนี้เนี่ยคืออายเนี่ยก็เปิดไปแล้วนะคะแต่ว่าลืมอัดคลิป <laughs> ซึ่งอายซื้อไปทั้ง3แพ็คเลยนะ เพราะว่าทั้ง3แพ็คตัวนี้นะคะมันจะจำกัดการซื้อนะคะที่เราเนี่ยจะสามารถซื้อได้เพียงแค่คนละ1แพ็คเกจต่อ1 ID เท่านั้นนะคะ ตามที่เขาระบุเลยนะคะจำนวนที่สามารถซื้อได้สูงสุดเพียงแค่1แพ็คเกจเท่านั้นเนาะแต่ถ้าเกิดใครอยากจะเปิดเพิ่มก็อยู่ที่ 3,000 diamond ต่อกล่องนะคะ ส่วนถ้าเกิดอยากรู้ในส่วนนี้ว่าเปิดมาทั้ง3แพ็คแล้วเนี่ยอายได้เงินโกอยู่ที่เท่าไหร่นะคะถ้าอายจำไม่ผิดนะอายเปิดได้รวมมูลค่าทั้งหมดประมาณ 120,000 หรือว่า 30,000 กว่าโกนี่แหละแสนบวกๆอ่ะก็จำไม่ค่อยได้เหมือนกันก็จะประมาณนี้นะคะก็ใครที่สนใจก็ไปเปิดได้นะคะแต่ก็ตามที่ว่านะคะอายก็จะเปิดในส่วนของแพ็กเกจเจ้าสำนักแมกโนเลียนะคะในวันนี้นะโดยกล่องล้ำค่าแมกโนเลียเนี่ยมันจะแบ่ง2แบบเหมือนเดิมเลยนะคะก็คือจะมีแบบเจ้าสำนักกับอีกแบบหนึ่งก็จะเป็นแบบนักสู้นะคะต่างกันอย่างไรต่างกันตรงที่ กล่องกาชาส่วนของเจ้าสำนักเนี่ยมันจะมีโอกาสออกของที่จะเป็นพวกสาย PVE นะคะ ส่วนกล่องนักสู้นะคะก็จะเป็นของที่ออกมาเป็นในทาง PVP เนาะประมาณนี้แต่ถ้าเกิดพวกวัตถุดิบหลักๆนะคะที่จะได้กันเนี่ยพวกเหรียญแมกโนเลียพวกวัตถุดิบยัน reset cooldown หินปลดพลังแห่งสวรรค์อะไรอย่างเงี้ยทั้ง2กล่องเนี่ยคือได้เหมือนกันนะคะรวมถึงชุดแฟชั่นในเซตนี้ด้วยทั้ง2กล่องนะคะไม่ว่าจะเป็นนักสู้หรือว่าเจ้าสำนักเนี่ยคือมีโอกาสเจอได้ทั้งคู่เลยนะคะ ก็ตามปกติเนาะตามธรรมเนียมนะคะอายมาเปิดกล่องกาชาพวกเนี้ยก็หนีไม่พ้นอยู่แล้วนะคะกับชุดแฟชั่นนั่นเองนี่หน้าตาของชุดแมกโนเลียขาวก็จะประมาณนี้นะคะก็สามารถมากดทดลองใส่กับตัวละครของเราได้นะคะ เผ่าอื่นๆเพศอื่นๆหน้าตาเป็นอย่างไรก็มาคลิกดูกันได้นะ ชุดก็จะเป็นแบบเวนี้นะ เอาจริงนะอายมองว่าชุดมันเหมือนไอเนี้ยในหนัง The Witcher อะใครเคยเล่นเกม The Witcher ป่ะ <laughs> ซีรีป่ะ ที่มันเป็น Witcher ผู้หญิงอะมันชุดมันเวเนี้ย <laughs> อารมณ์แบบนักฆ่านักฆ่านะคะ แวนเฮลซิงอะไรแนวๆนั้น ก็จะประมาณนี้นะคะ ซึ่งไอก็ซื้อกล่องกาชามาแล้ว โดยอาจจะเปิดกล่องล้ำค่าเจ้าสำนักแมกโนเลียนะคะ ก็จะเปิดทั้งหมด 100 กล่องเนาะ ซึ่งในกล่องนี้เนี่ย ถ้าเกิดใครเพิ่งมาเห็นคลิปนี้นะคะ ก็จะเห็นได้ว่ามันจะจำหน่ายอยู่ 2 ส่วนเนาะ ทั้งในส่วนของโปรโมชั่นกับในส่วนที่เป็นราคา standard ใช่ปะ ซึ่งในส่วนของโปรโมชั่นเนี่ย ถ้าอายจำไม่ผิดนะ มันน่าจะหมดเขตวันที่ 3 สิงหาที่ผ่านมาแล้ว แต่ถ้าเกิดมาดูหลังคลิปนี้ไปไอว่ามันเลยแล้วล่ะ <laughs> ก็สามารถมาซื้อในราคาปกติได้นะ ซึ่งราคาเนี่ยมันจะอยู่ที่ 3,000 diamond ต่อกล่องนะคะ ราคาเดิมไม่เปลี่ยนแปลงนะ ทุกกล่องกาชาที่เราคุ้นเคยกันนะคะ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราจะไปเปิดกันเลยเนาะว่า 100 กล่องในวันนี้ของอายนะคะ จะเปิดได้ชุดแฟชั่น หรือว่าพวกกล่องเจ้าสำนักต่างๆ หรือไม่อย่างไรนะคะ ก็ไปรับชมกันเลยค่ะ มา 100 กล่องนะจ๊ะ 1 2 3 ไปลุ้นกันเลย ของเต็มก่อนหรือเปล่า <laughs> คือแบบว่าเปิดปุ๊บเนี่ยต้องมาลุ้นก่อนว่าของจะเต็มก่อนหรือเปล่า กระเป๋าฉันว่าฉันก็เคลียร์แล้วนะ แต่คือเนี่ย คุณพระคุณเจ้าในการเปิดกล่องกาชานะ คุณพี่คือจะเรียกว่าไงเนี่ย ไม่เคยจะซ้อนของให้กันเลยนะคะ นะ มาเดี๋ยวเปิดต่อกันเลย เดี๋ยวค่อยมาสรุปทีเดียวนะว่าไอได้อะไรกันบ้างนะคะ อ่ะ เต็มอีกแล้ว จะเปิดได้ไหม จะเปิดได้ครบ 100 กล่องไหม ของเต็มตลอด เอากับมันสิ อ่ะ เอาใหม่หลังจากที่ไปเคลียร์กระเป๋าแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเปิดกันรัวๆยาวๆกันอีกครั้งนะคะ ว่าแล้วก็ let's go ไป หุ้ย กล่องอะไรอะ กล่องชุดออกมาไหม เดี๋ยวนะ คือแบบ กล่องชุดล่ะ เดี๋ยว ฮัลโหล <laughs> จบไป 100 กล่องแล้วนะคะ แบบรวดเร็วทันใจ ว่าแต่ ไหนล่ะคะกล่องชุด <laughs> อะไรกันคะเนี่ย สิ่งที่ได้มานะคะ ก็จะมีกล่องเจ้าสำนักมากฝีมือขั้นสูงรุ่นที่ 2 นะคะ 1 กล่องนะคะ ต่อด้วยกล่องเจ้าสำนักมากฝีมือรุ่น 2 อีก 2 กล่องด้วยกันนะคะ แต่คือ ที่เปิดมาทั้งหมดตรงนี้เนี่ยคือไม่มีชุดแฟชั่นออกเลยจ้ะแม่ ฮัลโหล 100 กล่องนะคะ ไม่ออกเลย แต่ส่วนใหญ่ที่จะไปออกก็อะโซชิลซอนพุงเบอร์2 5ใบ เบอร์1 12ใบเยอะมาก เบอร์3 7ใบ เบอร์4อีก4ใบ แล้วก็เบอร์5 1ใบนะคะ ทำไมเบอร์5น้อยจังเนี่ย แล้วก็เหรียญแมกโนเลียนะคะปาไป700เหรียญกันเลยนะ แล้วก็ กล่องหิน skill ระยิบระยับ3กล่องนะคะ กล่องหินสถานะระยิบระยับอีก5กล่องนะ ส่วนที่เหลือก็จะมีอะไรอะอะไหล่ซอนพุง9ชิ้น วิญญาณซอนพุง5ชิ้นนะคะ แล้วก็พวกชิ้นส่วนหินปลดพลังที่หลับไหลอีก3ชิ้นด้วยกันค่ะ โอเค100กล่องที่ได้ก็จะมีตามที่เห็นเลยนะคะ แต่มันก็ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้เนาะ นั่นก็เพราะว่าเราก็สามารถใช้เหรียญแมกโนเลียนะคะ ในการแลกไอเทมตรงนี้ได้นะคะ แลกพวก ชุดแมกโนเลียก็ได้นะคะ หรือแม้กระทั่งพวกอัญมณีหยินหยางขั้นที่4ต่างๆในตรงนี้เนาะ ก็คือตรง Dragon Express เนี่ยเราใช้เหรียญนะคะ มาแลกไอเทมที่เราต้องการได้นั่นเองนะ ก็ในเมื่อเราไม่ได้ชุดใช่ไหม เราไม่ได้ชุดนะคะ เราก็แลกชุดสิคะ รออะไรล่ะ <laughs> ซึ่งตัวชุดนะคะจะต้องใช้ทั้งหมด 200 เหรียญในการแลกนั่นเอง ก็ถือว่าไม่เยอะเนาะ เพราะว่า ชุดหนึ่งเนี่ยมันก็แบบแลกทีเดียวมันก็จบไง เพราะว่าในเซตนี้เนี่ยมันมีแค่ตัวชุดตัวเดียวนะคะ ก็ถือว่าประหยัดเหรียญละกันเนาะ เราจะได้เอาเหรียญเนี่ยไปแลกไอเทมอย่างอื่นแทนนะคะ ว่าแล้วอันดับแรกนะคะ เดี๋ยวเราก็จะแลกชุดก่อนเนาะ เพราะว่าเป้าหมายเราคือชุดนะคะ แลกชุดเสร็จเรียบร้อยแล้ว อ่ะ เดี๋ยวใส่ให้ดูหน่อยสิ หน้าตาเป็นอย่างไร เอ้ย ชุดมันก็มีความเข้ากันกับปีกของเซตแม่ชีอยู่นะ <laughs> ดูสิ ดูสิ นี่ อันนี้ก็จะหน้าตาชุดนะคะ สำหรับกล่องล้ำค่าแมกโนเลียก็น่าจะประมาณนี้นะคะ เรทออกก็ตามที่เห็นเนาะ เพราะว่าไอเปิดกล่องเป็นเจ้าสำนักนะคะ ของที่ได้ส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะเป็นสาย PVE เนาะ ในส่วนของพวกกล่องเจ้าสำนักมากฝีมือเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นขั้นสูงรุ่น2นะคะ หรือว่าขั้นธรรมดารุ่น2เนี่ย พอออกมามันโอเคไหม มันก็โอเคแหละ เพราะว่ามันจะเป็นกล่องที่เรานะคะสามารถเทรดได้หรือว่าจะวางขายใน F5 ก็ได้นะคะ หรือถ้าเกิดใครนะคะ ไม่มีไอเทมสวมใส่สาย PVE เนาะ ก็สามารถใช้กล่องพวกนี้เนี่ยที่เราเปิดมาได้นะคะ หรือว่าหาซื้อก็ได้ใน F5 เนาะ กล่องพวกนี้เนี่ยมันก็จะได้ไอเทม PVE ที่อยู่ใน tier ระดับสูงอยู่นะ อย่างเช่นกล่องขั้นสูงรุ่น 2 เนี่ย หลายๆคนน่าจะทราบดีกันอยู่แล้ว แต่สำหรับผู้เล่นใหม่นะคะ ที่อาจจะอยากจะหาไอเทมเลเวลดีๆใช้แบบรวดเร็วนะคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกละกัน ก็สามารถมาลองเปิดกาชาลุ้นกล่องพวกนี้ก็ได้ หรือว่าหาซื้อใน F5 ก็ได้มั้ง เพราะว่าอย่างอายเป็นต้นนะคะ เรามีไอเทมที่เราสวมใส่แบบ tier สูงอยู่แล้วเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องใช้ใช่ปะ ก็สามารถเอาไปขายในตลาดกลางได้นะคะ ก็คือ F5 ภายในเกมนั่นเองนะ นี่ ก็สามารถมาเช็คราคาได้นะคะ ราคาก็จะอยู่ตามที่เห็นเลยประมาณนี้นะคะ ณ ปัจจุบันที่ไอเปิดนะ ก็ในส่วนของราคาเนี่ย มันก็จะต้องแบบเช็ค real time ละกันนะคะ ว่าในแต่ละครั้งหรือว่าในแต่ละรอบที่มีคนปล่อยขายเนี่ยจะอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ ก็ใครที่ฟาร์มจีมาได้ก็สามารถซื้อได้เลยเนาะ เพราะว่าอย่างจำพวกกล่องขั้นสูงเนี่ย เราสามารถเลือกอาวุธได้นะคะ ซึ่งอาวุธที่ได้เนี่ยก็จะเป็นอาวุธสหวาขั้น 6 เลย ก็ถือว่าโอเคมากเลยนะสำหรับใครที่ไม่มีของนะคะ ก็จะประมาณนี้ละกันนะคะ ส่วนของใหญ่ในกาชาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีอีกกล่องนึงเนาะ แต่ว่ามันเป็นกล่องที่ ผู้เล่นเนี่ยจะต้องเปิดเองนะคะ เพราะว่ากล่องนี้ถ้าเกิดเราเปิดได้เนี่ยมันจะไม่สามารถเทรดได้เลยนะคะ นั่นก็คือกล่องที่มีชื่อว่ากล่องเจ้าสำนักมากฝีมืออันล้ำค่า กล่องนี้นะคะก็ในกาชารอบที่แล้วจำไม่ได้ว่าตัวไหน อายก็มีโอกาสเปิดได้เหมือนกันนะคะ กล่องนี้เนี่ยอายเชื่อว่าใครหลายๆคนที่เลือกมาเปิดกาชา นอกจากจะสะสมชุดแฟชั่นแล้วเนี่ย อายว่าก็คงเป็นอีกหนึ่งกล่องที่ทุกคนน่าจะตามหากันอยู่นะคะ เพราะว่ากล่องนี้เนี่ยเป็นกล่องที่เราสามารถเลือกไอเทม tier สูงๆมาใส่ได้เหมือนกัน แต่ว่า tier สูงๆที่นี้เนี่ยมันจะเป็น tier ที่แบบว่า ไม่ค่อยจะเป็นในจำพวกของอาวุธสักเท่าไหร่ เพราะว่าของเด็ดของมันเนี่ยก็คือจะเป็นพวก จิต กรง วิญญาณ ผลึกกันเลยนะ 4 อย่างนี้กันเลยนะคะ โดยเฉพาะผลึกเนี่ย ถ้าเกิดตามที่เราดูในคลิป patch อัปเดตที่ผ่านมาที่ไอทำไว้นะคะ ผลึกที่เราจะได้จากกล่องล้ำค่าอันนั้นเนี่ย ถ้าเกิดเราเลือกที่จะเปิดไอเทมนั้นนะคะ ในส่วนของผลึกเนี่ย ซึ่งผลึกที่จะอยู่ในกล่องอันล้ำค่านะคะ มันจะเป็นผลึกพยัคฆ์มารประกายขามเลยนะคะ ก็แบบที่อายใส่เท่าที่เห็นนี่แหละนะ <laughs> ตามที่อายใส่เลยนะคะ ซึ่งใน patch อัปเดตที่ผ่านมาเนี่ย ก็เพิ่งจะปลดอีก gen หนึ่งเองนะคะ ก็คือ gen ผลึกวิหกเทพนะคะ เท่ากับว่าถ้าเกิดใครไม่มีผลึกใน gen นี้นะคะ หรือว่ายังทำไม่ถึงเราอยากจะลัด loop นะคะ เพื่อมาปั้นผลึกต่อแบบง่ายขึ้นไม่เหนื่อยละกัน ก็มาลุ้นเปิดหาก็ได้นะคะ เพราะว่าผลึกเนี่ยไอมองว่าเป็นไอเทมที่ใช้วัตถุดิบในการทำเยอะมากนะคะ แล้วก็เสียเวลาด้วย <laughs> เสียเวลาตรงที่ว่าชิ้นส่วนในการมาขึ้นขั้นในแต่ละ gen ของตัวผลึกเนี่ย เราจะต้องลง raid dungeon นะคะ ซึ่งถ้าเกิดใครที่ ไม่มีโอกาสผ่าน raid dungeon บาง raid อะไรอย่างเงี้ย มันจะไม่มีชิ้นส่วนตรงนี้นะคะ มาขึ้นขั้นตัวผลึกนั่นเองค่ะ โดยเฉพาะผลึกพยัคฆ์มารนะคะ ผลึกพยัคฆ์มารเนี่ย มันจะใช้ในส่วนของชิ้นส่วนพยัคฆ์มาร ซึ่งชิ้นส่วนพยัคฆ์มารเนี่ย มันจะหาได้จาก raid dungeon ถ้าอาจจะไม่ผิดนะคะ ก็คืออุทยานบุปผาพิษนะคะ ก็ตาม gen ที่เห็นเลย ซึ่งถ้าเกิดใครเป็นผู้เล่นเริ่มต้นนะคะ หรือผู้เล่นใหม่อะไรอย่างเงี้ย หรือกระทั่งผู้เล่นปัจจุบันที่อาจจะยังไม่ผ่าน raid dungeon นี้นะ ก็อาจจะทำขั้นพวกนี้ไม่ได้นะคะ เท่ากับว่าถ้าเกิดใครเปิดได้กล่องนั้นมา ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่โชคดีมากๆเลยนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยไม่จำเป็นที่เราจะต้องเลือกผลึกก็ได้นะ เพราะว่าตามที่บอกแหละ มันมีของใหญ่แบบหลายอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นจิต เป็นวิญญาณ เป็นกรง เป็นผลึกอะไรอย่างเงี้ย เราขาดอันไหนเนี่ยเราก็สามารถเลือกได้เนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ในส่วนของกล่องล้ำค่าแมกโนเลียนะคะ ใครที่สนใจก็มาลองเปิดกันได้นะ โดยระยะเวลาของตัวโปรโมชั่นนี้นะคะ ก็จะอยู่กับเรานะคะ ไปจนถึงวันที่ 25 สิงหาคมกันเลยค่ะ แล้วก็ rate การเปิดกล่องล้ำค่าแมกโนเลียในแบบของอายนะคะ ก็จะเป็นตามในคลิปนี้กันเลยนะคะ ส่วนในครั้งหน้านะคะ ถ้าเกิดจะมีกล่องล้ำค่าหรือว่ากาชาตัวไหนโปรโมชั่นตัวไหนที่อายคิดว่าน่าสนใจก็จะมาอัปเดตให้ดูกันต่อไปละกันเนาะสำหรับวันนี้นะคะอายก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ยังไงก็ฝากทุกคนกด Subscribe และกดไลค์กำลังใจกันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามไอครบทุกช่องทางด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางเพจ Facebook หรือว่าช่องทาง YouTube นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกด Follow กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ และในครั้งหน้านะคะอายจะมาอัพคลิปหรือว่า stream เกมอะไร ก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้อายก็ไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ